อุ้ยแม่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 
เฮ้ย
อุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
พี่มามผมว่าใช่ว่ะ
เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน
เมื่อกี้เป็นกล้ามอกอ่ะ
พี่มัมดูนิ้วโป้งเขาสิ
นี่โป้งใหญ่มากเลยอ่ะ
ติดดิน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 
เฮ้ยไม่เหมือนเหมือนเหมือนนักมวยจริงๆนะ
อุ้ย
แต่เขามี step นะแต่มี step นะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้
เนี่ยท่ากำมะท่ากำมะ
อุ้ยอุ้ยมีมุกด้วย
โอ้ย
อุ้ยกำเดาไหลเขาเห็นพี่แล้วเขากำเดาไหล
ฝาก
คุณมัมเลิกซื้อกินได้แล้วเป็นห่วงสุขภาพเอาไว้กินข้าวบ้าง
ฝากบอกคุณมัมเลิกซื้อกินได้แล้ว
เฮ้ยคือเฮ้ยมีลายเซ็นอะ
เอางี้เปลี่ยนทุกคนดับให้หมด
ดับดับให้หมด
เอาโตโน่คนเดียว สาธุขอบคุณมากนะทีมงานฝีมืออาชีพมากเลย
อุ้ยอุ้ยมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
โตโน่สาธุสาธุให้มัมด้วยค่ะ
พี่มัมใช้เพลงอะไรในการร้อง featuring ครับ
ถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดธงชัย
ถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับในเวอร์ชันของพี่มัมลาคอนิก featuring กับนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองเชิญเลย
เขาคิดว่าใช่ไหมล่ะใช่แน่
คิดไปแล้วว่าใช่
เดี๋ยวจะกรี๊ดดังๆเดี๋ยวจะกรี๊ดดังๆเลยค่ะ
แล้วมาแล้วแม่
รู้ก็มีฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจากไปทิ้งเธอ
ฉันก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รับเธอได้เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยลืม ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่างแต่ก็ยอมเพราะหวังสักวันชนะ หัวใจ ของเธอ
แล้วสิ่งที่ฉันนั้นเคยหวาดกลัว ไม่ขอให้มันเป็นจริง สิ่งที่ทำให้เธอไว้วัน
เขา กลับเข้ามาให้เธอเห็นใจ และขอให้เธออภัย แล้วฉันต้องทำอย่างไร
เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน เห็นแค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ
เพราะว่าเธอ และเขา แทน ไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เพราะว่าเธอ และเขา ทานไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ผมบอกคำเดียวเลยพี่ Water Walk again
น้ำมา
คือสมใจแม่แม่อยากเจออะไรวันนี้แม่เจอ
เขาใช่ไหม
พี่มัมหนูดีใจแทนพี่มัมจริงเอาจริง จะร้องไห้ด้วยเลยเนี่ย ดีใจแทน
ต้องกรี๊ดอ่ะต้องกรี๊ดเลย
ดีใจแทนเขา
กรี๊ดแน่ฟังเสียงแม่นึกถึงใครเอาจริง
โตโน่
โตโน่
พี่เขายิ้มหวานมาก
อ๋อยิ้มหวาน
แล้วตาเขาอ่ะมีประกายแบบยิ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 บเลยอะค่ะ
อ๋อไบรท์วิน
ชอบที่สุดคือจังหวะ dead air ของทุกคน
ในนามเพื่อนรัก สิบห้า ปีที่ผ่านมา ตอนนี้อาจจะไม่ได้ครบแล้วเดี๋ยวนี้พอ
อะไรนะ อะไรนะ
ตอนนี้อาจจะไม่ได้ครบแล้ว
ตอนนี้อาจจะไม่ครบเขาใกล้ชิดกับหนูมากตอนนี้
นิกกี้ณฉัตร
แบบแบบ
จะจะใช่
ใช่เหรอเป็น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 น
อีนิกกี้
คิดว่าอายุเท่าไหร่
วัยรุ่นวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่า
น้องมัมครับ
น้องมัมอุ้ยมัม แม่ใจเย็น
เสียงก็รู้แล้วว่าเด็กอ่อนกว่าพี่สี่สิบปี
อุ้ย
น่าจะยี่สิบกว่ากว่า
ผมไม่เด็กแล้วผมก็ไม่เล็กด้วยนะครับ
เธอเจอกับพี่ล่าสุดกี่ปีมาแล้ว
เจอทุกวันเลยครับ
เจอทุกวันทำไมเจอทุกวันน่ะ
เจอในฝันไงครับ
โอ๊ย ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยว แม่ไม่ต้อง
ให้เขาถอด แกนโอเพนนิ่ง
คุณ thank you teacher ขอโทษนะน้องแพน
จบแล้วเลือกคนมีมารยาทด้วย
น้องแพนมาครั้งแรกก็
ประทับใจค่ะประทับใจ
แพนบอกแพนเปิดโลก
น้องแพนมาครั้งแรกเรามาครั้งสุดท้าย แกนโอเพนนิ่ง
เรารู้จักกันขนาดไหน
จูบกันได้ครับผม
ไม่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวกำแพงเปิดจูบเลย
ถ้าทายถูกแล้วให้จูบดีกว่า
ทายถูกให้จูบ
ทายถูกให้จูบ
อุ๊ยถ้าทายไม่ถูกพี่จะได้อะไรคะ
ให้ตบค่ะ
ตบจูบตบจูบเงี้ยเหรอ
เออไม่ตบอย่างเดียว
ผมมีเรื่องจะถามน้องมัมหน่อยครับ
น้องมัม
ปกติน้องมัมบ่อยไหมครับ
บ่อย
หมายถึงอะไรฮะ
ซื้อบ่อยไหมครับ
ซื้อ
เนี่ยเขาป้วนเปี้ยนอยู่กับไอ้เรื่องซื้อเนี่ย
แล้วซื้ออะไรอ่ะพี่มัมซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อผู้ชาย
ซื้อผู้ชาย
แหมกันใส่ซื่อนะ
อ่ะเข้าบ้านสักกัน
เอ๊ะคุณแล้วว่ะ
นั่นเครียดแล้วพี่มัมเครียดแล้ว คุณถามนักดนตรีไม่ได้ ไปถามเขาไม่ได้
เขาก็ไม่รู้
รู้หรือยังว่าตอนที่น้องบอยเขาเป็นอ่องๆเนี่ยรู้ยังรู้ยัง
พี่เมื่อกี้ผมอ้องขนาดนั้นเลยเหรอ
feel นี้เลยพี่ feel นี้เลย
บอยอะ feel นี้ใช่ไหมแต่พี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
น้องมัม
แต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมคิดว่าแต่งงานแล้วอ่ะ
แฟนเขานะ
อ่า
คือลูกสาวของพี่หลังล็อกเคสตราพี่โดม
พี่โดม
รู้จักพี่หลังล็อกเคสตราไหมคะ พ่อตาค่ะ
เอ้าอามือเขาอามือพี่มาเอางี้ผมให้สี่คนให้สามคำเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงเริ่มจากพี่บอยครับขอสามคำให้นักร้องหลังกำแพงครับ
สาวกรี๊ดมาก
น้องแพนครับ
รุ่นใหญ่มาก
รุ่นใหญ่มาก
อ๋อรุ่นรุ่นเดี๋ยวไม่เพียงไม่กี่นาทีน้องแพนปรับตัวได้
กลมกลืนเร็วมาก
ปรับตัวแบบกลมกลืนกับพวกเรา
แกนโอเปนนิ่ง
รุ่นใหญ่มาก
รุ่นใหญ่มากโอเคโอ้ย
เปล่าครับ
ยิ้มหวานมาก
ยิ้มหวานมากและสุดท้ายพี่ตุ๊กกี้ครับ
ลูกเพนสี
ลูกเพนสี
อยู่ไม่บอกชื่ออ่ะใบ้ชื่อมาสักชื่อสิที่ใกล้ชิด
อ่ะบอกชื่อก็ได้อ่ะอยากได้ชื่อก็ให้อ่ะ
อ้าวนึกไม่ออกอ่านึกไม่ออก
ไม่ใช่นึกไม่ออก
อ่า
ก็มันใกล้ตัวหนูเกินไปไงถ้าเอ่ยชื่อคือถูกเลยไงจะพูด
พูดทำอะไรพูดทำอะไร
ชอบชอบรายการนี้
พูดชื่อเลยได้ไหมคะ
นี่
เป็นพี่ที่เคารพรักมากค่ะ เคยร่วมงานกันแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่จะเจอพี่นะ พี่หนุ่มสอนรามค่ะ
คนเนี้ยเพิ่งไปงานร้องเพลงกับผมมาด้วย พี่มอส
พี่มอสปฏิภาณ
เชื่อผม
มอสปฏิภาณหนุ่มสอนราม
พี่กบทรงสิทธิ์
พี่กบทรงสิทธิ์คิดว่าใครโกหกบ้างพี่มัม
ทุกคน พี่รู้ตั้งแต่ที่เขาร้องเพลงอย่างแรกแล้ว
นี่ มั่นใจขนาดนี้ถ้าผิดถ้าผิดเอาไง
ถ้าผิดออกบวชไหมถ้าพี่มัมตอบถูกให้จูบปากน้องตอบผิดจูบปลายคามือกอง
ได้เลยได้เลยได้เลยเออมันไม่มีอะไรเสีย
อ้าว
ห้ามสู้นะคะ
พี่มัมคิดว่านักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองคือใครครับ
โดมปกรณ์ลำค่ะ
พี่โดมปกรณ์ลำนะครับมาดูว่าจะ win หรือจะ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่าง แต่ที่ยอม เพราะฉันก็อยากชนะใจ จะบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ผ่านไปเก่ายังเพราะว่าเธอ และเขา ผ่านไปเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้นแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เพราะว่าเธอ และเขา ผ่านไปเก่ายังร้อนรอวัน รื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เมื่อทางไปเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตาย ในกองไฟ
โอ้ยใกล้ไปใกล้ไป
เอาปรบมือครับน้อง MewSuppasit ครับ สวัสดีฮะ
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
สวัสดีฮะ
ทำไมสายตาน้องเขาดูกลัวพี่หม่ำมากเมื่อกี้
น้องเขารับบทแบบนี้เยอะมาก
แบบไหนแบบไหน
อ๋อแบบนี้อ๋อ
แม่
ใช่ไหม
เรานี่มีแต่ได้กับได้
แม่ไปโอบเขาเลยนะเมื่อกี้เห็น
เขามามองพี่มัมบอกอุ้ยนะคุณลุงคนนี้น่ารักจัง
ทำไมไม่นึกถึงชื่อเขาขึ้นมาเลย โดมปกรณ์ลำอยู่ไหน
โดนประกรณ์ลำอยู่ที่บ้าน
เออ
เนี่ยตอนแรกพี่บาบอกว่าไบรท์วินพี่มาถูกทางแล้วนะ
ครับผม
แต่ไม่ได้ลืมชื่อน้องคนนี้ไป
อ่า
ไม่คิดว่ามิวเขาจะให้ความสำคัญกับพี่
เขามาออกรายการ
ดึงดราม่า
รายการติดต่อมาครับ
แล้วพอรู้ว่าต้องร้องกับพี่มัมทำการบ้านมายังไงบ้าง
ก็กลัวเหมือนกันครับผม แต่พี่ๆช่วยเยอะมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่
เนี่ยก็ใบ้ทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่
เขารับบทเป็นลูกชายครูเป็นสี
อยู่ใน
หกฉากครับจานเนี่ยคะ
สบทรงสิทธิ์เนี่ยน่าไปจริง
ไม่พูดถึงชื่อหมายถึงการใบ้
ผมผมพูดความจริงข้อมูลจริงหมดเลย
สวย ตาสวยยิ้มเป็นประกาย
มอสที่จริงมาก
แยกเขาเลยสิเขาทำไมไม่กอดนะพี่ระวังแฟนคลับชาวจีนดักตบแล้วไม่ไม่ช่วยนะ
ตบก็ตบสิ
ดมเฉยๆใช้น้ำหอมอะไร
พี่ติดตามซีรีส์อยู่นะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ซีรีส์วายนี่แบบสุดๆจริงๆพี่
ไปมือไม้พี่มือไม้พี่เลื้อยโอ้โห
ใช้โลชั่นอะไรหอมไหม
โอ้นี่น้องเวน
มิว
นี่พี่จะสอนให้นะ
ยังไงยังไง
เป็นนักแสดงอ่ะเราต้องกล้า
เล่นได้ทุกบท
ก็คิดซะว่าเออพี่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการก็เท่านั้นเองเออไม่ต้องสั่นเป็นลูกนกตกน้ำขนาดนี้หรอก เออแล้วเวลาบทเข้าบท love scene ด้วยกันอย่างเงี้ย
อยากเห็นสักฉากหนึ่งแม่นึกฉากมาพี่ตุ๊กกี้พุ่มกับเชิญครับ เดี๋ยว
ยังไม่ได้พากเลยครับยังไม่ได้พากเลย
ปังทำไม
แม่
ห่วงแม่ห่วงแม่ห่วง
คุณแม่คุณแม่
อะไรนะ
กูกินเองเหรอ
ลูกครูนะนี่
เออ
เออ
บอกบทไป
ต้องเดินมาจากนู้นเลยเพราะว่าลงลงเครื่องมา
นางเอกลงเครื่องมา
นางเอกนางเอกนางเอก
สิบห้าปีที่แบบจากกันไป ลงเครื่องเดินมาเขารอนะ ยิกยิบจะต้องมองหน้ากัน
มองหน้า
ซองจู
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 มองหน้ากันปึ๊บ ซองจู
ซองจู
อาจุมาคิดถึงลูกมากเลย บท love scene ไม่ต้องให้เขาเขาไม่ใช่หน้าที่เขาไงเพราะว่าเขาตอบผิดไงน้อง
อ่ะถูกต้อง
ฮัลโหล
love scene ต้องเรียกใคร
เขาบอก
นี่คนเจ๋ง
เหมือนเขาชอบ
มิวพูดเลยเพื่อนแฟนมึงมาแล้ว
เฮ้ยมึงแฟนมึงมาแล้วอ่ะ
ปั๊บเดินมาปั๊บ
อยู่นู่นอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ซองซีด
ซองซีด
เออซองซีดซองซีดเดินมาปึ๊บ
ซองซีด
สุพรรณษา
สุพรรษา
ผมคิดถึง
ผมคิดถึง
คุณมาก
คุณมาก
อย่าสั่นอย่าสั่น
ซองซีด
ซองซีด
ฉันก็คิดถึงคุณ
ฉันก็คิดถึงคุณ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ไม่ต้องพูดทำเพลง
หิวอย่างเดียวเลย
หอมฉันหอมฉันเลย
หอมฉันหอมฉันเลย
何お前はもう死んでいる。
ขอบคุณ
คุณค่ะ
เราทำอะไรกันเนี่ย
เออนี่ไง
สนุกดี
โอ้สนุกเป็นการทำโทษใช่ไหมให้มิวพูดถึงพี่มัมหน่อยครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมฮะ
ก็พอรู้ว่าต้องร้องพี่มัมคือไปทำการบ้านเยอะมากเลยครับผมพี่มัมก็คือเก่งมากๆครับเคยฟังเพลงพี่มัมครับผมอาม่าชอบเปิดให้ฟัง เพลง
เขาหมายถึงเพลงคลาสสิก
เพลงความลับความลับ
อ่าโอเคคือชื่นชอบพี่มัมอยู่แล้ว
เคยฟังตอนเด็กๆครับผม
ครับ
ก็ดีใจมากๆ
ก็ติดตามผลงานเพลงเอ้ยผลงานภาพยนตร์เอ้ยผลงานซีรีส์
ติดตามจริงเปล่าวะ
ไม่
ซีรีส์แล้วที่เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตไป
ใช่เป็นกำลังใจให้อยู่ในวงการนี้ขอให้รุ่งโรจน์ขอให้โชติช่วงขอให้ชัชวาล
เป็นปุ๊กยังไงล่ะ
ขอให้ดังเป็นพลุเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
โป่งๆค่ะรักมิวนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ชอบเสียง
ชอบเสียง
ให้ทั้งคู่ฝากผลงานนะครับเริ่มจากน้องมิวก่อนเลยตอนนี้ติดตามอะไรมิวได้บ้างครับ
ขอฝากซิงเกิลสองด้วยครับผมชื่อว่าเพลงนั้นนาครับผมก็สามารถฟังได้แล้วใน YouTube ในทุกช่องทางเลยครับผมขอฝากนี้ด้วยครับผมหกฉากครับจานกับคุณครูเพ็ญศรีครับผม
ใช่
สนุกสนาน
ลูกชายลูกชายค่ะ
ลูกชายคนใหม่นะครับพี่มัมละครับฝากผลงานหน่อยครับ
ซิงเกิลใหม่ปีหน้าได้ฟังแน่กับเพลงใหม่ของมัมชื่อว่าจุดเดิมค่ะ
จุดเดิมว่าติดตามผลงานของทั้งคู่นะครับแต่ว่าทายผิดครับคู่ที่สองถือว่าเฟล
ทำเอาสาว